แทนแดน มื้อนี้พบกับแม่ครัวคนใหม่ค่ะ แม่ครัวแจ่ม
อันนั้นตำใส่กันเข้าอันนี้
สบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งแม่ครัวคนใหม่ สบายดี
สบายดี
มื้อนี้หลานสาวสิตำหมากแตงสู่กินเนาะ เริ่มค่ะ <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่เฮือนนะ เพิ่นเฮ็ดหยังก็เป็นเนาะ นึ่งข้าวล้างถ้วย หมากหุ่งจะเคยตำกินเองบ่ล่ะ แน่ มื้อนี้เพิ่นสิโชว์ฝีมือนะคะ ตำหมากแตง <laughs> เอาดีๆ เด้อ เอาแซ่บๆ นัวๆ เด้อ ข้าวคั่วเด้ อยากลองซิมฝีมือบ้านห้วยม่วงเบิ่ง เฮ็ดกินแซ่บบ่น้อนี่ ปาดโถ เสียงตำบักเผ็ด
มันตำบ่แน่
มันเป็นแนวเลอ จักแม่นเป็นแนวเลอ อ่ะ ตำอีกครั้งนิด มันหมากเผ็ดหาวแล้วมันบ่อยากแหลกเนาะ จับตาดูให้ดีเด้อทุกคน บ่ได้รังแกเด็กเด้อทุกคน แต่อยากให้เพิ่นเฮ็ดสู่กินเนาะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บสมคำล่ำลือบ่ แบบว่าสอนให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นเนาะ อยู่บ้านสิได้เฮ็ดกินเป็นจ้ะ โอเคค่ะ แบบว่าใส่แต่สามหน่วยน่ะก็สมแล้วล่ะ พอ ใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ใส่อายิโนโมโตะบัดทีนี้ <laughs> มีการส่งซิกกันอีกนะคะ คนเล ปาด ลมมาเลยล่ะ อ่ะ คนเลเลยค่ะ
ฝนน่าจะตก
ปาด เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ แต่ว่าหมากแตงมันตำง่ายอยู่เนาะนี่ คนให้มันทั่วๆ แค่นั้น เป็นเอาเลย ร้อยค่ะ แซ่บบ่เนาะ คือขนาดอีร้อยเปิดแปะใส่ครกตัวนี้ก็ได้ลูก เวลาจังไปล้าง โอเค นั่นแหละ คือขนาด โอ้ เฮ็ดกินสู่กินแล้วบ่จักลมจักฝนมาแล้วลอย
สิเมือฮอดบ่เนาะ
<laughs> สิเมือฮอดบ่เนาะ นอนพี้อีกแล้วเจ้า มื้อนี้เพิ่นสิย้ายบ่อนนอน เมือนอนกับเอื้อยแสงเนาะ เป็นแนวใด แซ่บบ่มาม่าเกาหลีเจ้า เค็มอยู่ แสดงว่ามักกินเค็ม
พอดี
โอเคค่ะ แนวกินมื้อนี้ก็ง่ายๆ โอเค ได้แล้วล่ะ บ่เอาเบิดคู่เส้นก็ได้ลูกเอาไว้ล้างแหน่พอแล้วมันสิเกลี้ยง <laughs> นี
เสร็จเป็น่ที่เรียบร้อยนะคะทุกคน
แล้วแซ่บไหมคะน้อง
แซ่บอยู่นะ
แซ่บอยู่นะ มื้อนี้ก็สิมีตำแตงเนาะ ซิมเบิ่งอีก ลวกผักต้มไข่มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน เผ็ดหรือยัง
ได้ละ
โอเค
จื้อ
ซื่อๆอีกปะ
อันนี้ออกมา
มาพร้อมเสิร์ฟ
เด้อ เย้
ว้า นี่ <laughs> นี่หูความกระดอเนาะ แพงเลย มาเทื่อนี้ฮอดบ่อยากให้เมือซ้ำ บองเว้นนี่เลี้ยงอิ่มแล้วเด้อจ้าเนาะเลี้ยงน้ำดีข้อยเลยเฮ็ดงานซอยข้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าเลี้ยงน้ำกับเยลลี่มื้ออื่นกินหยังอีกหึ
ไม่รู้
ป๊าดลมฝนกำลังมาเลยทุกคน
เอา คนมา
มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเนาะปี๊บ จ้ากินง่ายๆบ่ได้เรื่องมากเพิ่นว่าอ่ะกินข้อยสิพาเจ้าต้มไข่ซุมื้อ ตั้งแต่กินไข่ตั้งแต่มื้อมาจนฮอดมื้อนี้ กินจนฮอดมื้อเมือ
เพื่อเมื่อได้เฮือนกับเบิดเริ่มบริกินไข่
เดี๋ยวมื้อเมือแถมไข่ให้พร้อม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวแรงเด้อ
เอาได้กินข้าวแลงนำแม่รุนมื้อนี้ฝีมือหลานสาว
ลวกผัก อาหารกินง่ายๆร้านเช้าตำหมักแตงแซ่บประจำ
กินเลย
ต่ำก็บ่มีรสชาติ
เป็นอะไร
<laughs>
ไทยเอ้ย
ตำเองพูดเองนะ
คนมาทั้งลุ่มเลย
อร่อยไหมคะ
พอมานั่งพอ
จางแล้วนึง
อ๋อน่าใส่มังพริก
บอสำหรับคนกินจางนะพอดี
ประมาณ5-6 หมากเลยนะ
อุตส่าห์ตื่มประเดี๋ยวอีกหน่อย พอมานั่งฟัง
บอสก่อนตัวนั้นพอดี
นั่งอ๋ออยู่
นี่ ตัวเต็งแค่มันลวกผักนี่
เอาบกินสด
แจ่วพริกดิบ บอกใครจมนี่ผมหมักให้อยู่
มาเลยจ้ะ
น่ะบักกี้บ่
จัง
สวัสดีพี่น้อง
บักกี้แซ่บกว่าซอส
แล้วกินมีอยู่ของบ่ฮู้ว่าสิกินหยังเนาะ
กว่าซีอิ๊ว โอ้ยเบื่ออาหารเลยพี่น้อง
แล้วมื้ออื่นอยากหยัง มกปลาแดกกินอยู่
แซ่บบ่ชอบ
<laughs> ฮะ มกปลาแดกกินบ่ บ่กิน บ่กินปลาแดกบ่
กินแต่ไข่
เอากินคือกัน
เราจะกินกันได้
อันมกปลาแดกก็มีผัก
เอาไปแซ่บเลย
บักกัดนะเพชรที่แล้วผิด บัดเพชรจ้า
อุตส่าห์ตำมันใส่อีกจ้ะ
ถ้าหมูเผ็ดเนาะ
สามหน่วยคุณอะไร
บ่มันบ่แหลกแล้วมันก็เลยบ่เผ็ด
มันเลิกจ้ะ อีพอยับไปใส่เห็นอีพอ
กินลวกผักนะมีแต่วิตามิน
ลวกผักจำเจียวได้เลย
เนี่ยนี่ผักอันนี้
โตเร็วๆนะ
จะว่ากลับบ้านเมื่อเป็นคุณหนูเลยลืมข่อยบัดนี้
อืม
ข่อยมีหลักฐานนะ
ไปเพราะว่าจะปักช่องกับบ่ทางไปแล้ว
ต้องมาเขายิน
หืมตอนไหน
บ่ฮู้จักกันหัวใจละฮะ เออ แบบนี้จะกันเห็นกันเหรอบ่ถาม
เพิ่นเมื่อเพิ่นสิเป็นคนรวยเด้
ลืมจ้ะ
ตอนนี้กำลังเป็นคนเล่ร่อนอยู่
ตอนนี้กำลังมา หาประสบการณ์ชีวิตเนาะ
เฮ็ดเค้กมาฝากแม่ได้ก่อนนึงเถอะ
โอ้ได้แล้วบ่เค้กกันเลยนะ
เขียนสื่อ
เฮียนเฮ็ดเค้กอีกติ
เขียนชื่อบ่
สื่อเสาเพิ่นเขียนเองได้สื่อแม่เพิ่นเสาแต่ยังก็ลอย้
โอ
ท่านแจ่ม
สั้นแล้วก็แจ่มพอบ่เอา
อืม เมื่ออยู่บ้านเฮียนเฮ็ดเค้กมื้อ
ป้าแม็กได้จ้ะ
บ้านลงมา
เค้กก็สิกินสามคนเมื่อก็สิปิดประตูปิดไฟกิน
จ้ะป้าแม็ก ไอ้หมุกก็สิยืนถ่ายข้างนอกแล้ว
บ่ป้าที่หาแถว บ่ป้าที่แถวลงมัน
สิ่งลอยแล้ว
มันน่ะแน่นอนเลยแล้วเนาะขับรถบ่ได้แข่ง
เดี๋ยวก็ครับว่ะ
เราจะขับรถใหญ่แบบ
เดี๋ยวก็ครับเลยเถอะ
ไม่ใช่หรอก
แซ่บอยู่
ค่อยขี่อยู่เลยจัก
บ่เคยแบบนี้เคยคุยแบบนั้น
เขาขี่แต่ไฟฟ้า
เกียร์ออโต้นะ บิดไปเลยนะ
ค่อยแบบบิดไปนั่นแหละคือรถลอยๆนะบ่
มิตรบี้แล้วก็เบรกนะบ่เคยขับนะ
ฮะ อืม
รถบ่มีเกียร์นะ
บ่มีแบบ บ่แม่นเลย
ไฟฟ้า
แบบมัน
มาอากาศดี
จับแต่ว่า มันแบบบ่ได้แบบสตาร์ทด้วยแบบบีบทั้งมือค่ะบ่ได้สตาร์ทด้วยอืม
ปิดเอา เด็ดรถเอาไว้ปิดเอา
ถ้าสตาร์ทอยู่ตีน
หลังโค้งนะเบิดมือ
เค้กมันบ่ได้น้อยนะลูกเอ้ยล้างหาได้ถั่วบ่วง
ไปไกลหนับกลับเข้ามาแล้วแล้ว
เลย
บ้านเฮายังหาย
แล้ว
เลย
กว่านี้
เจ้าสิเอาวันละเท่าใด เสียค่าจ้างอยู่
เอาไว้ในนึ่งเค้กนั่นแหละ
เดี๋ยวสิลองถามเบิ่ง
ได้กินเค้ก
บ่ค่าจ้างบ่
เอาแต่ค่าขนม
อืม
เอาแต่ค่าขนม
ได้กินเค้กก็ดีใจแล้วแม่นบ่ บ่เคยได้กินเค้กเคยได้กินอยู่เค้กนะ
มันบ่เคยจัดมาก่อน
เคยมีวันเกิดเกิดอยู่ โอ้แม่เพิ่นบ่เคยจัดวันเกิด
กินนะเซ่คือปะ
คันมีวันเกิดแล้วมาหาเออแซงเด้อ
เอาเงินนำแม่เซามาโหลดสิจัดวันเกิดให้อีพี่ ถือเงินลงมา
เจ้าฟัน
หึ
เจ้าฟัน
เอาช้อนจุ๊บเค้กเลยอะ เอาละ
200
ซื้อหลานหนึ่งลงมาฮะขอเลือกวัน สิจัดวันเกิดหายกันแล้วแล้ว
แม่ก็บ่ได้กินน้ำแล้วเค้กอะ
ดิบบ่พอ
เพื่อจะมีวันเกิดเทื่อหนึ่งพ่อแม่บ่ได้กินน้ำ
บ่ค่อยอยาก
ก็ดีคือกันมันบ่ได้เฮ็ดเป็นวันสำคัญหยังเนาะ
ธรรมดาทั่วไป
วันเกิดก็คือวันธรรมดาเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดดอก
สำหรับสวรรค์ก็เป็นวันธรรมดาแต่แบบว่า ความจริงวันเกิดน่าสิให้ของขวัญแม่เนาะเพราะว่า แม่คือเฮ็ดให้คนที่เราเกิดออกมา
ทำบุญให้พ่อกับแม่
บ่ว่าสิแบบให้เป็นเงินบ่หรือว่าแต่งขันขอขมาเนาะอันนี้ตามความคิดสวรรค์เอง วันเกิดลูกคอนคายวันตายแม่เนาะ เพื่อที่ได้บ่เป็นเรื่องง่ายๆ
ตัวก็ไปจับลงนี่ตัวแจ่ม จับลงก่อน
กินแค่หนึ่งลูกก็อิ่มแล้ว มันกินไปแล้วอะ
นี่นะ
อิ่ม
อยู่ไหมครับ
กินเบิดมื้อ
กินอยู่เบิดมื้อ มาค่ำก็กินข้าวกินเส้น มาม่าเกาหลีหากินจนทั้งกินแล้วก็นอนกิน
โอเคป่ะ
เขาเรียกเรือเกลือเอียง บ่ทายคิวไว้แม่นเบิ่ง กินแล้วก็นอนกินไม่หมด <laughs> กินแล้วก็นอนเผาบ่
อยู่ในเฮือนน่ะบ่อยู่เด้
มันเป็นหยัง
อย่า
ก็สิเผาโอแช่งเค้กๆอย่างเงี้ยเค้กๆบ่แม่
บ่เฮ็ดแล้วนอนลอย
นี่เดี๋ยวนอนตะเว้นจ้ะก็จะได้ยืนเผาเอื้อยเด้อแล้ว
มื้ออื่นเฮ็ด มื้ออื่นเฮ็ดอีก
อิ่ม
โอเคค่ะไปล้างมือค่ะ
เวลาหยันเหือออกให้อาบน้ำถางจะออกไปจ้า
วางหัวแตก
สินอนจัง
เนื้อ
ระวังหัว
อาบมันสกปรกหมอ
อืม
มันสั่นมาสู่เขียวอีกหน่อย
นั่นแหละบ่ซื้อเสื้อบ่ซื้อกระโปรงมา
แม่พอยำ
อยู่งานพอเคยอาบน้ำแล้วเพิ่นนุ่งกระโปรงอะไร
ยังขอกลางค่ะ
อืม
อุ้ยฉันกลัว
บ่อย่าง
ตอนนี้บรรยากาศดีเลยเนาะลมแบบฝนสิตก
โอ้เย็นเด้ ไอ้เย้บ้านเพิ่นใส่อัน
เอามาซื้อของบ่เจ้าเอาหยังนะเจ้านะคะมาซื้อเครื่องนี่
ให้ออกมา
ทางนั่งกดโปรดอยู่ทางอยู่
อีแม่เสียเมื่อให้เจ้า
ซื้อมาห่มลูก โอ้แจ้งเอาผ้าห่มซักเอาผ้าห่มในมาห่ม เขาสิว่าได้ตัวช่วยมาแต่ใส่เด้เขาสิว่าแหละ
นุ่งส่งขาสั่นเด้อมื้อแลง
บอกภาษาอังกฤษกับหมา
มันหนาว
เอามันมุนมาตัวขายาว
ฉันน่ะหนู
เจ้าตุ่มผมมันก็อุ่นแล้ว
บัดอยู่เฮือนมันคือใส่แต่กระโปรง
กลางคืนก็
นุ่งเลยนี่
มันหนาวยามนี้มันหนาว
อย่าใส่ขายาวเพิ่น เอาแล้วแต่เธอ
เอาที่สบายใจ
หมามันแมนหัวเลย
มื้ออื่นวันศุกร์ มื้อวันเสาร์นะพอดีแรกวันอาทิตย์ผู้ได้จากเมือง เป็นวันจันทร์ไปโรงเรียน
วันจันทร์บ่ได้ไปก็เดี๋ยวห่อเขามึงละ
เอาอีกอะ
วันศิล
ฉันก็อยู่นี่แต่
หยุดยาวไป
สัญญาณไม่เท่ารวยห้า
มีทะลุยังมีทะลุบ่ได้อยู่เนาะ
เป็นยังคือยานหาย
มืออื่นแล้วก็มาบ่
พี่มานั่งพี่ไว้มานั่งรออยู่พี่
มืออื่นแล้วก็มาบ่
มาใส่
มามืออื่นแล้วอยู่นี่แล้วต้นสารเราก็ไปพุ่นบ่
แล้วก็อยู่นี่ครับ
ไปใช้ไปใช้ไปเสียง
มานั่งพี่
แล้วเมื่อแล้วต้องอยู่นะ
เป็นยังคือยานเราหาย อีแม่เฒ่าเราหายคนบ่ได้เป็น
ใช่
เราบ่เคยหายขอจักเทื่อ
ไม่ใช่เฮา
เราหายเจ้า
เราว่าบ่ขวงนะเราว่าฮะเพิ่นว่าฮะ
อ๋อ เราหายบ่เป็นเราบ่เคยจมบ่เคยด่าซัก
เราอย่างจ้ะเราบอก
เราไหวแนวใด
เผ็ดเลย
เฮามา
กินเจียว
ตอนอันเฮากำลังมือวานนี่เฮามาตอนไปเล่นน้ำนะแล้วเราก็บอกว่าไม่ใช่อีแจงเราบอกว่าเราก็บอกว่ามายังมาเล่นเฮาก็บอกแล้วก็บอกว่า
เป็นแซ่บ
ก็จะมากลัว
เอา
มันมาให้เพิ่น
แม่นบ่มันเจ้าพังผิดบ่
ไม่น้องเฮาได้ยินกับ
ได้หายเดี๋ยวนี้
หูเลย
คือสมาขวงแต่ว่าซั่น <laughs> มาเบิ่งห้า
เราบอกว่า
เราเว้าซื่อๆ
แล้วก็เขียนเราใส่
บ่หาย
จำไปเต่าแล้วเมื่อไหร่จะหาคน
อีเฒ่าเราบ่เคยหายคน
กอดมืออย่ามันเขารวยให้
ลูกเต้าเรายังบ่เคยหายเลยเจ้าทามึงติอีเม
เอ้ยบอก
จะลุกให้แล้ว
เราไปวัดนั่นแห้งแล้ว
มันจะลุกหายแล้ว
ว่า
เราบอกมาพัง
เราดูว่าลูกหายแล้วบ่แม่นแม่หายตัว
ลุกไปเสียหญ้าเด้แบบยามแดดๆน่ะ เขาก็บอกเราซื้อเขาบ่ได้หาย
บอกว่า
แม่อย่าไปหากเราบ่ฟัง
อย่าเป็นลม
ยันลมเราเคยไปลมได้อยู่พุเดี๋ยวหามาอย่าง
ลุก
แล้วลม
ลมไม่ใช่
อยู่เทียงเทิงผู้บอนเฮาไปกินเสสวน
ลมยังลมใส่
มันหลบจากพวกนี้โอ้
ลมตัว
ลมใส่ต้นงิ้ว
ตอนนี้มันได้เดินนี่
อ๋อ เราบ่เจ็บ
เจ็บเลย
โอ้ย
เป็นสรุป
ไปไม่ได้แล้วหามมาแล้ว เออเมื่อหามสลดมา พอดเพชรได้แจ้วนะ <coughs> พอเราเพชร
แซ่บบ่
เราเอาเป็นคือทอมเอ็ดตะวันคือว่าเจ้าเลยนะ
ก็คือทอมอยู่เนาะ
อ่ะเบิ่ง
ตัวแน่นๆเด้เนี่ย
แม่มันคือทอมมันจ้ะ
ในหูนะโคตรงามในเฟซพันในวัน
คือหันแหละ
กดเอฟจะแบวเอ้ยคนนี้เบิ่งตัวจริงกันเด้
ตัวจริงข่อยก็งาม
ใส่หูมาโคตรงามเลย
เจ้าใส่สบู่เตาบาเบอร์ติ
อืม
เอามาข่อยใส่
บ่ธรรมดา
FC เตาบาเบอร์ผู้ใดฮู้จักแน่พี่น้อง หาฮู้จักเตาบาเบอร์บ่เนาะ
แต่บอบจงมาเบิ่งคลิปนี้
เห็นเขาปัดคนตาเขาปัดคนตา
แต่เราก็บ่คือแม่ปานใดเด้เนาะ
คือแบบ
บ่ได้คือเลยเจ้าบ่คือ
เราน่ะอยากให้แม่ฉันน่ะเหมือนเธอทำไมเหรอก็เธอสวยไง แม่ฉันน่ะอ้วน
เอาแม่เธอก็งามพ่อแม่เธอ
ก็ให้เราแต่งตีแต่งยังไงก็ไม่สวยหรอก
บ่ข้อยบ่เห็นหน้าพ่อเจ้าครั้งแม่เราคือพ่อเราอยู่
ก็คือปลาสุกผู้อีหลอนค่ะ
เฮาบ่ค่อยรู้จัก
จักมันบ่ได้คือแต่จ้อย
บ่คือบ่ได้คือไผเลย ปลาสุกเราเป็นหนาแบบ
บ่คือปลาสุกเบิ่งยังไงอีดี
ปลาชุกก็เราคือพ่อของเรา
ปลาสุกก็บ่คือ
คันบ่เคยเห็นพ่อของปลาชุกนั่นแหละเบิ่งเอาปลาชุก
คือปลาสุกนี่ค่ะว่าอีหลอน
อย่าบอกที่ฉันกลัวนะ
ปลาสุก
กูอะยังอีแหละ
ป่าอีนางกดโปะอยู่ยาย
บ่แม่นปลาแม็กมึงไดเว้าแม่นายพุ่นเราคือพ่อเราแม่นายน่ะ
อืม
ปลาขัน
ฮะ คือปากตานะ
เออ แม่นายเรา
เออ
ข้อย
คือ
คือ
บ่ค่อยเห็น
เออ
สิเห็นหยังตั้งแต่ปลาชุกบ่
อย่าเซ็ต
ไปเบิ่งแม่เพิ่
ตั้งแต่
อย่าเซ็ตมันแสบ
นบ่ได้คือกันเลยกับเพิ่นนะ
เราบ่ทันเอาผัวพุ่น
แสบ
กลัวจัง
กลัวเนี่ย
เย็นมาแล้ว
<laughs>
เพื่อนจะไปนอนไหน
มื้อแลง
หม่องเก่านั่นน่ะ
นอนบนเก่าแต่คันเธอนอนฉันสิมานอนห้องแอร์นะอีแม่เฒ่า ฉันอยากตกเตียง
ถ้าฉันบ่นอน
ฉันก็นอนพุ่น
บอกให้ไปนอนห้องแอร์ยังบ่ได้นอนสิเมื่อป้า
มื้ออื่นจะมานอนนำไอ้บ้าน
อู้อู้อู้
ผมหอบ
โอ้มื้อนี้บรรยากาศดีกระโดดนอนเปิดประตูเงียบคือสิเย็น
ลูกอ้าว
นอนเลย
ก็เปิดแต่เปิด
ฉันรู้สึกกลัว
นางงามๆผู้ชมดูคุณอยู่นั่นแหละค่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยและเรียบร้อยค่ะ
ตัวน่ะเอ๊ะ
ต้องกินคำน้อยๆด้วย
สวยและรวยมากบอก
ปิ่นหน้าไปผู้ชมด้วยค่ะ
กินมะนาวค่ะทุกคนไม่เปรี้ยว
อืม อืม
โอ้ยอย่ามากินกลางคืนได้เจ็บท้องได้อย่ามาหาว่า
หวาน
อืม
นี่ค่ะทุกคน
พอมันจะเจ็บท้อง
อุ๊ย
ไปรีวิวหาดเฮานะ เรารีวิวหาดเสร็จอีกแล้วค่ะ
น่ะ นั่งสวยๆนั่งแบบค่อยนี่
ลืมไหม
โอเคพี่น้องเนาะอิ่มแล้วกินข้าวแลงมื้อนี้ก็คือว่าแซ่บอยู่ตำมักแตงเนาะ ฝีมือน้องแจ่มนะคะมื้อเฮ็ดให้กินใหม่หน่อยเด้อ
เฮ้ยกินเบิดแน่เพอหน่อยเดียวแล้วมันสิเสีย
โอเค
มามื้ออื่นข้อยสิให้เจ้าเฮ็ดหยังอีกว่า เจ้าเฮ็ดหยังเป็น หึ
บ่จ้ะ
เอ้า
เป็นทุกอย่าง
ได้อย่าง
สิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะจั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายด
สบาย
ส
ี
ดี
บายดี บ๊ายบาย
ลืมเอิ้นประชันมากินลวกผัก